สวนครูบูนนะครับ ในสวนน้องมดนี่มีเนื้อที่ประมาณ6ไร่ สวนนี้ผมได้เริ่มก่อตั้งขึ้นมาเมื่อหลังเกษียณราชการครับ ผมเป็นครูนะเป็นครูเลยแล้ว มีความใฝ่ฝันว่าพอเกษียณแล้วเนี่ยจะใช้ชีวิตให้มีความทุกข์ในบั้นปลายชีวิตคือการมาทำสวนตรงนี้ที่นี่ลิงเห็นแล้วว่าพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่สามารถปลูกและทำรายได้ดีให้กับเราชาวสวนหรือว่าให้ความทุกข์กับเราได้ก็คือพวกสละ นะผมเลยเน้นในส่วนนี้ก็มีสละอินโดนะสละอินโดและก็สละสุมาลี นะเพราะว่าพืชประเภทนี้เนี่ยมันจะทำให้รายได้เราตลอดปีนะครับมันจะมีลูกให้เราตลอดปี เช่นว่าดอกเนี่ยมันจะออกมาตลอดปีมันจะแทงดอกออกมาในเดือนเดือนนึงเนี่ยเราสามารถผสมดอกให้มันประมาณตอนนึงเนี่ยประมาณ150กิโลต่อปีครับนะสละสุมาลีแต่สละอินโดนี่ครับจะเป็นให้เราในชอนึงเนี่ยมันจะพอผสมเสร็จมันจะให้น้ำหนัก กิโลครึ่งในชอนึงนะและที่แม่ค้ามารับที่สวนเราเนี่ยก็ประมาณ50 บาทต่อกิโลมารับถึงสวนเลยครับตอนนี้ มีของให้ไม่พอถึงผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนที่ว่าเกษียณราชการนะครับนะ หันมาลบปลูกพืช เศรษฐกิจพวกนี้นะผสมผสานในหลายของเราแล้วจะทำให้ชีวิตเรามีความทุกข์ในบั้นปลายชีวิตเราอยู่อย่างมีความทุกข์ครับไม่ต้องไปเที่ยวไหนไปไหนอากาศอยู่ในสวนก็อากาศดีนะต้นไม้เราปลูกผสมผสานหลายชนิดโดยเฉพาะในสวนของผมนี่มีประมาณ50ชนิดนะครับมี50ชนิดแต่เน้นนักอยู่คือทุเรียนและก็สละสุมาลีสละอินโดและก็มะพร้าวน้ำหอมอันนี้แม่ค้าจะเวียนเข้ามาหาอยู่ ทุกอาทิตย์ครับ ทุกอาทิตย์แม่ค้าจะเวียนเข้ามาหานะตอนนี้สละอินโดของผมเนี่ยส่งให้กับแม่ค้าไม่เพียงพอนะครับไม่เพียงพอแต่ผมจะไม่ค้นคว้าทำมากไปแล้วคือความทุกข์ของผมมีแค่นี้ก็ทำแค่นี้ถ้าทำมากมันจะเหนื่อยนะชีวิตข้าราชการบรรปลายเราหาความทุกข์ตอนนี้ครับหาความทุกข์อยู่ในสวนนะเดินวันนี้อากาศก็ดีเราเดินไปนี่ในสวนเราอากาศดีเราปลูกดีปลีปลูกขี้มินนะปลูกพริกไทยปลูกดีปลีเชียกนะปลูกขมิ้นในสวนเรามีของกินในสวนนะเพราะว่าชีวิตข้าราชการบำนาญเงินเดือนก็เหลือหน่อยลงนะเรามาทำของมันนี่แล้วของที่เราปลูกนี่จะไม่มีสารเคมีเราไม่ใช้สารเคมีทำให้ชีวิตเราเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้น
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด